ปวด
ปวดไปเลยปวด
ปวด
บ่อ่อนแรงแต่มันปวดหลาย
มันปวดหลาย
ใช้งานบ่ได้
มันคือมันตึงหน้าขาล้าวลงมาเลยใช่ไหมแม่
ตามตึงเนี่ยนาขานี่เขาติงคิงมาได้เนี่ยป๊าบป๊าบเนี่ยมันสิแตกออกจากกันเนี่ยเจ็บมันสิแตกออกจากกัน
ค่ะ มัน อ๋อค่ะ
เจ็บแอว
ขาเนี่ย
มันล้าวลงไปตามขามากเลยถึงขั้นแบบว่าคือก่อนหน้านี้แม่ก็เป็นมาระยะหนึ่งแล้วมาเป็นปีแล้วล่ะนะคะแต่ว่ามันก็ยังพอไปได้มาได้อยู่
ยังพอไปได้อยู่ไปก้นปูก้นหอยหาลัวหาฟุ้นก็ไปได้อยู่
นะคะ แต่เอามา
เป็นหนักๆในเดือนเดียวติดหมอนเอานอนติด
หนักๆเนี่ยเดือน
นอนติดเสียอยู่เดือนหนึงนี่แหละ
เสื้อ
อ๋อจนแบบว่าอยู่กับที่คือไปไม่ได้เลย
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งคือว่าไปตรวจหมอหันมองนี่หู้แล้วจังซี่นะ
ไปหาหมอหมองหันหมองนี้ก็หู้แล้ว
แม่ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพรนะคะวันนี้พรออกมาเยี่ยมลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราแล้วก็เห็นผลลัพธ์แล้วก็ชัดเจนและไวมากๆนะคะจากที่ว่าลูกค้าท่านนี้นะคะคือ มีอาการคือเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วก็ชาแล้วก็อ่อนแรงพยุงตัวไม่อยู่นะคะคือนอนติดเตียงมาแล้ว1 เดือนกว่านะคะแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ไวนะคะแล้วก็วันนี้คุณแม่ทานแล้วเห็นผลลัพธ์ขนาดนี้นะคะแกก็ยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแม่ก็หมดเงินกับค่ารักษาไปเยอะมากๆนะคะวันนี้เราไปเจอตัวจริงเสียงจริงกันเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่นะคะสวัสดีคุณพี่ด้วยนะคะอันนี้คือคุณพี่เป็นลูกสาวของคุณแม่นะคะที่เป็นคน
สวัสดีค่ะดี
ช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้คุณแม่เนาะค่ะคุณแม่มีชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่าสุนีแน่นอุดร
คุณแม่สุนี
สุนีแน่นอุดร
สุนีนั่นแม่สุนีนั่นอุเน
คุณแม่สุนีแน่นอุดรนะคะคุณแม่อายุกี่ปีคะ
67 68
68เว้า68เลย
68 ปีนะคะคุณแม่อายุ68 ปีแล้วคุณแม่อยู่ที่ไหนคุณแม่บอกนิดนึงค่ะ ตอนนี้แม่อยู่ที่ไหนที่ตำบ
ตำบลยางใหญ่
ลยางใหญ่
อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอจังหาร
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็คุณแม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราในช่องทางไหนคะ
ทั้งนั้น
ลูกสาวเบิ่งใน YouTube ให้
นั่นลูกสาวนี่ทูบให้
ให้เลย
จ้ะ
ลูกสาวแล้ว พวกวันส่งไปให้ลูกชายผู้อยู่ยโส
ให้ ตั้งให้
สั่งให้
คือช่วยกันพิจารณาใช่ไหมคะว่า
จ้าพิจารณาซอยกัน
มันเรื่องจริงไหมมันหายจริงหรือเปล่านะอยากให้มั่นใจใช่ไหมแม่
จ้า จ้า
ก็เลยให้ลูกชายคุณอีกคนนึงที่ว่าอยู่ยโสสั่งให้ใช่ไหมคะ
จ้าให้สั่งให้ซื้อแอร์น่ะ
ค่ะพี่
ซื้อแอร์แมนให้ลูกชายสั่งให้ซื้อแอร์
แอร์เนาะ สั่งให้นะคะ จ้ะอันนี้คือใครเป็นคนสั่งจ่ายค่าใช้จ่ายให้แม่
แชร์กับลูกบ้างลูกแชร์กันลูกคนแชร์กัน
ลูกน้ำลูกทุกคน ลูกทุกคนซอยกัน
ช่วยกันออกค่ะ
คนละพันละพัน
ซอยกันออกซอยกันนั่น
แม่สั่งซื้อเซตไหนมา
เป็นหกจากอย่างจะหกกล้อง
หก กล้อง
อ๋อคุณแม่สั่งซื้อเซต6 กล่องมาเลยนะคะเพราะว่าอาการของแม่ค่อนข้างจะเป็นเยอะแม่ช่วยเล่านิดนึงว่าแม่มีปัญหาตรงไหนก่อนที่ทานผลิตภัณฑ์เนี่ยแม่ปวดตรงไหนบ้างมันเป็นยังไงบ้าง
ยายว่าปวด
โอ้มันปว
อันนี้ไล่ลงมานี่เว่าเลย
ดเอวลงมาเนี่ยลงมาหาเนี่ยมัน
สะโพก
กระดูก
สิแตกออกจากกันมองเนี่ย แอวกับพริกบ่ได้ติ๊กไปก็แป๊บแป๊บติ๋งคิงกับบ่ได้มันเจ็บแห้ง
อ๋อ จ้ะ มันชามันอ่อนแรงไปเลยเหรอแม่
มัน
มันปวด
ปวดไปเลยปวด
ปวด
บ่อ่อนแรงแต่มันปวดหลาย
มันปวดหลาย
ใช้งานบ่ได้
มันคือมันตึงหน้าขาล้าวลงมาเลยใช่ไหมแม่
ตามตึงเนี่ยนาขานี่เขาติงคิงมาได้เนี่ยป๊าบป๊าบเนี่ยมันสิแตกออกจากกันเนี่ยเจ็บมันสิแตกออกจากกัน
ค่ะ อ่ามัน อ๋อค่ะ
เจ็บแอว
ขาเนี่ย
มันล้าวลงไปตามขามากเลยถึงขั้นแบบว่าคือก่อนหน้านี้แม่ก็เป็นมาระยะหนึ่งแล้วมาเป็นปีแล้วล่ะนะคะแต่ว่ามันก็ยังพอไปได้มาได้อยู่
มันพอไปได้อยู่ไปก้นปูก้นหอยหาหลัวหาฟุ้นก็ไปได้อยู่
นะคะ เออ แต่เอามา
เป็นหนักๆในเดือนเดียวติดหมอนเอานอนติด
หนักๆเนี่ยเดือน
นอนติดเสียอยู่เดือนหนึงนี่แหละ
เสื้อ
อ๋อจนแบบว่าอยู่กับที่คือไปไม่ได้เลย
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งคือว่าไปตรวจหมอหันหมองนี่ฮู้แล้วจังซี่นะ
ไปหาหมอหมองหันหมองนี้ก็หู้แล้ว
อ่า แม่ช่วยเล่าเลยว่าแม่ไปหาหมอที่ไหนบ้าง
ไปหาหมอชัชวาลกับเพิ่นก็ว่าสิเอ็กซเรย์ให้เพิ่นก็บ่ได้บ่ทันได้เอกดอก
อืม แล้วก็ไปใส่
สิกินยาซะก่อน
อันนี้หมอโรงพยาบาลหรือหมอคลินิกคะแม่
คลินิก
อืม
บัดทีนี้ก็เลยไป
อ๋อ
แล้วก็ไปเกษตร
หาหมอเพิ่น ไปหาเกษตรเพิ่นก็เลยเอ็กซเรย์ให้
จ้ะ
อืม
ค่ะ
เอ็กซเรย์ก็ไปยืนมาเนี่ยเพิ่นให้ยืนเนี่ยขานี่เพิ่นสิแตกจากกันจนว่าสั่นว่า
สั่นสั่น ปวดแฮง
<laughs> เอาแค่
นอนแล้วสินอนร้านแล้วแต่คุณหมอนอนแล้วแท้ใกล้แล้วค่ะย้ายใกล้สิแล้วแล้ว
เออ เอาแค่ยืนรอเอ็กซเรย์เฉยๆดิแม่ยังไม่ไหวนะคะเพราะว่า
ไม่ไหว
แม่ไปหาหมอโดยวิยังไงแบบไหน
วันเล็กมา แม่มันปวดแห้งอะไรก็ไปหาหมอคลินิกอีกหาหมอคลินิกเพิ่นก็ทำงานอยู่
เออ
เลยอยู่จังนี่แหละอยู่
คลินิกนี่ไปมื้อต่อมื้อเด้มื้อนี้ไปคลินิกนี่มื้อ
โรงพยาบาล
อ๋อ
นี้ไปคลินิกนี่เพราะ
ไม่ดีขึ้น
ไปโรง
ว่าบ่
ก็ย้ายคลินิก
พยาบาล
แม่นเพราะ
เปลี่ยน
บ่
ว่าบ่ดี
คลินิก
เป็น
ขึ้นก็ เปลี่ยนไปเลยจังซี่นะ
ไปหาหมอหมอผู้นี้เพิ่นทำงานอยู่
แม่ อืม
โรงพยาบาล ร้อยเอ็ดนี่แหละแต่ว่าเพิ่นเป็น
จ้ะ
หมอใหญ่หมอใหญ่หมอใหญ่
คลินิก ร้อยเอ็ด
อ่า
เพิ่นมาเปิดคลินิก
เป็นหมอใหญ่
อ๋อก็ตามไปว่าหมอไหนดีก็ตามไปหมด
ก็เลยตามไ
เขาออก
ใช่ไหมแม่
ปเพิ่นก็เลยไปเอ็กซเรย์อีกเอ็กซเรย์อีกเพิ่นก็ว่าโอ้มันบางคักยายอย่าเฝ้าติงคิงอย่าเฝ้าเฮ็ดหยังเด้อนอนติดเตียงอยู่ก่อนเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นให้เวลา3 เดือน
3 เดือนนู่นจังค่อยนั่นเด้อว่าซั่นว่า
ต้องกินยาหมอ
ขอให้
อันนี้ก็บ่พอ 3 เดือน
อืม
ได้ยามาเยอะไหมแม่
เพราะว่า3 เดือน
หมดแล้วยาเพิ่น
ยาหมอ
แม่ตัด คุณหมอแต่ละคลินิกเขาจ่ายยาแม่มาเยอะไหม
มายังก็บ่ได้กินบ่กิน
เดี๋ยวแต่ก็สั่งว่าบ่ได้กินดอก
อ๋อเอามาไว้กิน
เพราะว่ามันบ่ดีขึ้นบ่ดีขึ้นก็เปลี่ยนไป
บ่กินบ่ดีขึ้นก็เลยบ่กินเลยเพื่อนไปเรื่อยๆไป
เปลี่ยนนั่น
แม่ถามค่าใช้จ่ายในการไปหาหมอแต่ละรอบนี่แม่หมดเยอะไหม
หมดแต่ละ300 400พุ่นแล้ว
500ก็มี
แต่มัน
500ก็มี
8,000ก็มี
<laughs> เขาว่าเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายใช่ไหม
แม่นเพราะว่า
ยาย
แม่เพราะว่าเป็น
คลินิก ตามคลินิก
แล้วมัน
อยาก
แม่
ทรมาน
เซาแม่อยากนั่นเท่าใดก็ได้ซื้อ
แม่ก็ลุกไปหาหมอได้เหรอคะ
ลูกพาไป
ตอนนั้นยังไปได้อยู่
แล้วจีก็เอาไม้ซักไปก็
อ๋อ
อืม
ก้มไปจังซี่ซักไปก็
ก็
อ๋อ
ก้มไปจังซี่ล่ะ
พานั่งรถนั่นไป
แล้วตอนหนักๆนี่ไปยังไง
ไปบ่ได้เลยหนักๆก็นอนเนี่ย
ตอนนั้นหัก
อ๋อ
ไอ้เจ้า
อุ้มใส่
ก็เจ้ากับเขาก็จับทั้งสองข้างจับทั้งนั้นผู้นึงก็มาโซมแอวไว้
บ่
ยกขึ้นรถ
เออ
บ่ให้ก้นย่อย
บ่
อ๋อ
เลยเด้ถ้าก้นย่อนนี่คือปวดไป
ให้ก้นย้อน
คือล้าวไปทั้ง
หมดปวดร้าวลงมาจังซี่เลย
ตอน
นั่นเลยใช่ไหมคะ
แม่นต้องชูสามคนเลย
ก้นมันย้อนก็ ป้ารถเราก็เจ็บแฮง
คือคนสามคนยกไปแม่ไปทั้งนี้เลยเหรอ
แม่นชู ต้องชูโต
ไปสุดนี่เลย
ก็คือเสื่อตัวนี้แหละใช่ไหมที่ยกไปทั้งไปโรงพยาบาลเลย
ต้องชู ตูดนะแม่น แม่นค่ะ ใส่ท้ายกระบะไปเลยกลางห่มไปเลยบาดนี้
แม่นใส่ไข่กับบ้าไปกลางห้องไปแดดๆก็ได้ไป
โอ้ย
แดด
ลำบากมากแม่ถือว่าใช้ชีวิตได้ลำบากมากใช่ไหมคะ
ลำบาก ค่ะกูเขาเจ้าเห็นโอ้ยายบ่ฮ้อนบ่ ฮ้อนก็เฮ็ดจังใดแล้วอยากเศร้า
แม่คิดยังไงตอนที่แม่ไปไม่ได้แล้วแม่รู้สึกยังไง
โอ้ยหน่อย
เครียดมากเลย
น้อยใจพุ่นล่ะน้อยใจคักพุ่นล่ะโอ้ยกูเฮ็ดจังไดเนาะกู
อืม เคยคนเคยไปเนาะแม่เนาะฝนตกแดดออกเคยไปเนี่ยมันไปไม่ได้
นั่นมันเนาะ ค่อยๆไป กาก็แฮงมาห้องมาที่นี่
กาห้องมีแต่ว่าเจ้าของสิตาย
ห้องมา อ้าวกูเจ็บแอวนี่กูสิตายอีหลีติ
กาบ่ห้อง
แม่ทานไปเนี่ยมันเริ่มเห็นผลตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่คะแม่
กองที่สาม
3 4ย้ายออกมานอนนี่ก็เริ่มมันได้
ที่สาม
กล่องที่หรือซองที่
สามกล้องเป็นกล้อง
สามกองนี่เป็น
อ๋อ
เป็นกล้อง
สามกองแบบนี้
คือแม่ สั่งมาทั้งหมด6กล่องแล้วทานไปเนี่ยเริ่มเห็นผลตั้งแต่ประมาณกล่องที่ 3
แม่น เออแม่น
เห็นผลยังไงแม่ช่วยเล่านิดนึง
มันก็คอย เซา ปวดที่มันปวดลงไปมันก็คอยถอยขึ้นถอยขึ้น
ยาย
เออ
มันก็คอยเซาปวดไปเซาปวดไป
เดี๋ยวยายก็ต้องว่าค่อยๆกันลุกลงมาเตียงยื้อจังซี่แม่มาย่าง
มันก็คอย
อืม
เจ้าของได้จังซี่นะใครแน่
เริ่มรู้สึกว่ามันมีกำลังเริ่มรู้สึกว่าเบาตัว
เบา
เริ่มรู้สึกว่าเส้นมันคลายจากที่ว่ามันตึงล้าตรงนี้ที่แม่บอกว่ากระดูกเกือบจะแตกเนี่ยมันเริ่มรู้สึกคลายใช่ไหม
มันเริ่มก็คลายไปมันก็ว่าคลายเจ็บแห้งปานใดมันก็คอย
ทุ
อืม
พอนขึ้น
เราดีขึ้น
ค่ะ ตัวนี้มันเป็นการรักษาภายในนะแม่มันจะไปฟื้นฟูเซลล์มันก็คือเริ่มขยายเริ่มดีขึ้นนะคะมันทำให้หายขาดด้วยนะคะแม่นะคะค่ะแล้วก็คุณแม่เนี่ยคิดว่ามันแพงไหมแม่
มันพอผลแพงก็แพงแพงทำใดก็สิซื้อกินตัว
มันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่แม่จ่ายไปไหม
มันอยากให้เซาคุ้มค่า มันคุ้มค่าอยู่ก็สิซื้อกินคือเก่าล่ะมันคุ้มค่าอยู่
ยายว่าคุ้มค่าบ่เพิ่นถามว่าคุ้มค่าบ่เฮ็ดให้ยาย
เออ
คุ้มค่าอยู่มันให้
เป็นแบบนี้ได้จากที่ยายนอนจังซี่
เออเออ ยายกลับมาใช้ชีวิต
มันก็บ่แพง
นะ
ปกติได้ไง
ปานใดแล้ว
เออ
ถึงว่าแพงมันก็บ่แพงปานใดแล้ว
ถ้านอนติดเตียงนี่ว่าจังซี่
เออ
คันมันบ่ถือก็ว่าแพง
ค่ะคือสั่งมาแล้วแม่ทานแล้วมันก็เห็นผลแม่ก็ยินดีก็ยอมรับว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะแม่เนาะนะคะ แล้วก็ แม่ช่วยบอกนิดนึงถ้าแม่รู้จักตั้งแต่แรกคงไม่ต้องเสียเวลา
ไปหาหมอ
ไปหาหมอหมดเงิน
ก็สิบ่ได้เป็นนอนติดเตียงปานนี้ดอกติ
สิบ่ได้นอนติดเตียงปานนี้ดอก
เออ
พอเห็นนอนติดเตียงแล้วค่อยก็เลยเข้าหาจังซี่นะ
เออเออ
ลูกก็เลยเข้าหาเบิ่งซั่นจังซี่เพราะว่าเห็นจังใด
เออ
ตัวใดสูยาอันใดมันดีหมามาให้กูกินมึงได้เป็นหยัง
คือเป็นแบบนี้จังใดจังซี่นะ เออ